ขอเป็นคู่กายนอนกก ไม่ว่า นรกสวรรค์ หากแม้นที่เกิด ไปเป็นเสือ
น้องขอเกิดเป็นไพรสน
หาก แม้นที่เกิด เป็นพระสุทน
น้องเป็นมโนราหน้าหวาน
หากแม้นที่เกิด เป็นกามนิต
เจ้ามิ่งมิตร วาสิทธี
ให้น้องเกิดเป็นราณี
ก็ขอให้พี่เป็นราชัน
หากแม้ที่เกิด ไปเป็นจะเด็ด
น้องเป็นตระแม่จันทรา
ถ้าพี่เป็นดาวอยู่บนฟ้า
ก็ขอไปเป็นดวงจันทร์
จะส่องแสงร่วมสุข ไปเสียทุกยุค ทุกชาติ
ด้วยแรงบุพเพ สันนิวาสน้องนี้ขออธิษฐาน
ถึงเป็นเป็ดไก่ ควายวัว
ที่เกิดมาเป็นผัวเมียกัน
ถ้าถึงเมืองแล้วก็ผมจะพาไปพระเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ไป